สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามารีวิวรถเครนนะครับ เป็นรถเครนแบบสี่ล้อครับของ TADANO ครับ วันนี้เราเป็นไซส์ สิบหก ตันนะครับ ขาไขว้นะครับ นี่ครับ มาใหม่ครับ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ รถเครนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มาพร้อมกับ JIB นะครับ วันนี้ครับเป็นเครน สิบหก ตันนะครับ TADANO ครับ ขาไขว้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เพิ่งมาถึงร้านนะครับ ก็สนใจลองแวะมาดูรถนะครับที่พระรามสองครับ สมุทรสงครามนะครับ มาถึงใหม่ๆเลยนะครับ เคโว หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ปีผลิตก็ที่อยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ปีเกิดนะครับ สิบหก ตันตัวนี้ความยาวบูมนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ไม่รวมจิปนะครับ อ่า บูมหลัก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ครับ ตัวนี้สวยครับ เป็นขาไขว้นะครับ อ่า สภาพดีครับ สีสันเดิมๆนะครับ ก็มาจากญี่ปุ่นก็แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ ก็มีดูเครื่องยนต์ดูหลังบูมนะครับ อ่ะ นะครับ อาจจะมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ อืม ก็ไม่ได้ผุนะครับ สภาพดีครับ สิบหก ตันตัวนี้ระบบเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ นะครับ เครื่องหกสูบนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ฟอยล์กันความร้อนยังอยู่ครบเลยนะครับ โอเค ล็อกก่อนครับครับ ทดสอบเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ระบบไฟฟ้า safety ครบเลยนะครับ ครับ ชุดแพร control ครับ สั่งงานต่างๆนะครับ ตรงนี้แห้งดีนะครับ อ่า ที่หยดนี้จะเป็นน้ำแอร์นะครับ ตัวนี้มีแอร์เย็นนะครับ นี่ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ TADANO ครับ ที อาร์ หนึ่งหกศูนย์ ครับ เป็นรุ่น เคโว แล้วนะครับ สิบหก ตันนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ สภาพภายในครับ มีแอร์เย็นนะครับ ระบบไฟฟ้า control safety ครบเลยนะครับ มีแอร์เย็นนะครับ ก็สวยครับ ใช้งานได้เลยครับ ครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรต้อมด้านล่าง สอง เบอร์นี้นะครับ ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ครับ เจ็ด แปด ห้า นะครับ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ครับ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ครับ อ่าไซเรนนะครับ มี อ่าไฟ safety ครับ แจ้งเตือน ครับ ก็วันนี้จบรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ